เก็บว่าละลูก
เก็บเก็บ
อืมกลืนน้ำลำบากแม่นบ่
อืม
อืม
คือน้ำลำบากนี่นะ
อ่า เออนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ไปลูกบ่เป็นหยังดอก
อืม
เอาเฮ็ดความดีมันก็ บ่ฮอดขันบ่ตายดอกลูก อดเอา
อืม อืม
แค่กินข้าวไปนี่ตอนนี้
กินแต่เที่ยงหมดแล้ว
คุณแม่ภูมิใจไหมคะที่มีลูกเป็นตำรวจ
ภูมิใจค่ะเพราะว่าเขา เขา เขาเรียนเขาเรียนผู้ช่วยพยาบาลมาแล้วครั้งหนึ่ง ไปทำงานได้แค่แปดเก้าเดือนเขาก็
อืม
ขยันขยอแม่ว่าอยากสอบตำรวจให้มิกไปสอบตำรวจได้ไหมแต่แม่คือไม่อยากให้ไปคือกลัว
ตอนที่เห็นข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็เป็นลมมาค่ะ คือเห็นแต่ในในทีวีแต่ไม่คิดว่ามันจะโดนลูกตัวเองเพราะว่า คนเป็นร้อยเป็นพันแต่ตัวเองทำไมโดนคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ คือณวันนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดก็ยังกินข้าวไม่ได้เลย
มิกอยากพูดอะไรกับคุณแม่ไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ดีขึ้นแล้วครับผมไม่ต้องห่วงครับผม
นี่จินไหนก็เป็นคนไม่ค่อยพูด
แต่เมื่อกี้นิตินัยพูดนะบอกว่าจริงๆก็อยากให้คุณแม่มาแต่ว่าสถานการณ์โควิดนะคะคุณแม่อยู่ที่นู่นดีกว่านะ
ค่ะใช่ค่ะอยากไปมากเลย อยากไปค่ะอยากไปมากเลยเพราะว่า อยากไปดูแลเพราะว่าเป็นห่วงลูกแต่มันไปไม่ได้เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากให้ลูกมาอยู่ใกล้ๆคือ เพราะว่ามีเขาคนเดียวเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาสามคนแม่ลูก ก็หาเลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอดก็เลยไม่อยากลูกไปไกลๆนะคะ
แต่ แต่ตอนนี้คุณแม่สบายใจแล้วนะคะน้องมิกปลอดภัยแล้วนะไม่กวนคุณแม่และเดี๋ยวให้น้องมิกกับคุณแม่คุยกันแบบสบายๆแบบคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะเท่าที่รู้เลยว่าคิดถึงกันมากนะคุณแม่ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่อยากจะ พูดอะไรกับข้าราชการตำรวจ
ก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็พยายามบอกลูกว่าพยายามทำความดีสะสมบุญเยอะๆ เป็นคนกตัญญูมีน้ำใจกับทุกคนเพราะว่าเราสะสมบุญ
แล้วท่านอย่าให้ไรดอก เอาซั่นล่ะเดี๋ยวสิโทรไปเล่นนำใหม่ดอก